せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่ยี่สิบเจ็ด ชัยโร เจ้าหยุดเอะอะเสียทีว่ากันตามอายุลั่วเจิงเด็กกว่าเจ้าสองปี อีกอย่างวันหน้าหากนางแต่งเข้าตระกูลเซินนางก็คือพี่สะใภ้ของเจ้า ในฐานะที่เป็นน้องสะใภ้เจ้าไม่ควรปฏิบัติต่อพี่สะใภ้ของเจ้าอย่างไร้มารยาทเพียงนี้ ข้าไม่ยอมรับว่านางเป็นพี่สะใภ้ของข้า เด็กน่ารังเกียจเช่นนาง ชาตินี้อย่าหวังว่าจะได้เป็นพี่สะใภ้ของข้าเลย พี่รอง เอาแบบนี้ดีกว่า หากท่านต้องแต่งคุณหนูตระกูลไปเป็นภรรยาให้ได้ ท่านแต่งกับลั่วฉิงเถอะ ถึงอย่างไร ตอนนั้นที่ท่านปู่ของเรากับท่านปู่ตระกูลไปกำหนดการแต่งงานครั้งนี้ขึ้น ก็เพียงหวังให้ความสัมพันธ์ของเซินไปสองตระกูลสนิทสนมยิ่งขึ้นเท่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พี่รองท่านแต่งลั่วฉิงมาเป็นพี่สะใภ้ของข้าก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ อย่าเห็นว่าเซินชัยโหรกับไปลั่วฉิงอายุเท่ากัน ในด้านชั้นเชิงนั้นเซินชัยโหรยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของไปลั่วฉิงอย่างแท้จริง สองพี่น้องตระกูลไปภายนอกดูเหมือนพี่สาวน้องสาวที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ในความเป็นจริงไปลั่วฉิงเคยประณามความผิดต่างๆของน้องสาวตนต่อหน้าเซินชัยโหรอยู่หลายครั้ง ซ้ำยังจงใจพูดขู่ให้อีกฝ่ายตกใจกลัว บอกว่าวันหน้าหลังจากไปลั่วเจิงแต่งเข้าตระกูลเซินด้วยนิสัยของอีกฝ่ายต้องก่อเรื่องจนตระกูลเซินวุ่นวายโกลาหลไปหมดเป็นแน่ เดิมทีภาพลักษณ์ของไปลั่วเจิงในหัวใจของเซินชัยโหรก็เลวร้ายจนถึงที่สุดอยู่แล้ว พอได้ยินไปลั่วฉิงกล่าวเช่นนี้จึงยิ่งทำให้ความเชื่อที่นางรังเกียจไปลั่วเจิงหนักแน่นยิ่งขึ้นไปอีก ไม่เพียงเท่านี้ไปลั่วฉิงยังแสดงออกว่านางมีใจรักและเลื่อมใสคุณชายรองเซินอีกทั้งยังกล่าวโดยอ้อมว่าหากวันหนึ่งนางได้เป็นพี่สะใภ้ของเซินชัยโหรถึงจะเรียกได้ว่าสนิทสนมยิ่งขึ้นตามความหมายที่แท้จริง นานวันเข้าเซินชัยโหร
เด็กหญิงที่สมองมีปัญหาผู้นี้จึงถูกคำหวานของไปลั่วฉิงซื้อใจได้สำเร็จ ไม่เพียงมุ่งมั่นตั้งใจทำลายการแต่งงานของพี่รองกับไปลั่วเจิง ยังเกิดความคิดไม่เข้าท่า พยายามเป่าหูท่านย่า ท่านแม่ และพี่รอง ให้เอาคำนำหน้าว่าที่สะใภ้คุณชายรอง ไปให้ไปลั่วฉิงถึงจะดี ข้อเสนอที่เซินชัยโหรตะโกนออกมาด้วยความร้อนใจนี้ นอกจากจะทำให้ไปลั่วเจิงไม่โกรธแล้ว นางยังแอบปรบมือดีใจอีกด้วย ดูสิ คุณหนูเซินผู้นี้มองการไกลเพียงไร ไม่ต้องคิดให้มากความ ก็สร้างสรรค์คู่สร้างคู่สมได้คู่หนึ่งแล้ว เซินกูเฉินกับไปลั่วฉิง ไม่ใช่คู่ที่สมบูรณ์แบบคู่หนึ่งหรอกหรือ หลังจากเซินชัยโหรโวยวายเช่นนี้ออกมา เซินกูเฉินก็หน้าดำทะมึนยิ่งกว่าเก่า ทว่าไม่รอให้เซินกูเฉินปะทุอารมณ์ ฝ่ายไปลั่วฉิงที่ชอบฉกฉวยโอกาส เห็นว่าโอกาสมาถึงแล้ว จะปล่อยไปไม่ได้ หากพลาดแล้วอาจไม่มีมาอีก จึงรีบเผยรอยยิ้มอ่อนโยนปนเขินอายออกมา นางบีบเสียงให้อ่อนหวานกล่าวว่า คุณชายรองอย่าโมโหไปเลยนะเจ้าคะ ไฉโหรเพียงแค่มีนิสัยเหมือนแม่นางน้อย ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร ส่วนถ้อยคำเมื่อครู่ที่นางกล่าว น่าจะเป็นเพียงการล้อเล่นเท่านั้น ข้าไม่ได้ล้อเล่นเสียหน่อย ที่ข้าพูดล้วนเป็นความจริง เซินไฉโหรในยามนี้ลืมไปหมดสิ้นว่าอะไรคือได้รับการอบรมสั่งสอน อะไรคือการมีมารยาท นางเห็นไปลั่วเจิงแล้วขัดตา ไม่ใช่แค่วันสองวันเท่านั้น หากยอมให้นางเด็กน่ารังเกียจนี่แต่งเข้าตระกูลเซินตอนกลางคืน ขณะที่นางหลับต้องถูกทำให้สะดุ้งตื่นเพราะฝันร้ายแน่ ไม่สนใจสายตาที่ดุดันขึ้นทุกทีของเซินกูเฉิน เซินชัยโรกล่าวอย่างไม่กลัวตายว่า พี่รอง ท่านต้องคิดให้ดี ตอนนี้ผู้คนมากมายภายนอก ต่างรู้ว่าไปลั่วเจิง แม้เป็นแม่นางผู้หนึ่ง แต่กลับให้ท่านพ่อของนาง หาผู้ฝึกยุทธเข้าจวน มาสอนวรยุทธให้แก่นาง ในความเห็นของข้า แม่นางก็ควรทำตัวเช่นแม่นาง การกวัดแกว่งอาวุธไปมา กระโดดขึ้นกระโดดลงพวกนั้น ล้วนเป็นการกระทำของเด็กทำมนทั้งสิ้น พวกเราตระกูลเซินไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา ในเมื่อมีตำแหน่งฐานะค้ำคอ สะใภ้ที่แต่งเข้าจวนในภายภาคหน้า จึงต้องเป็นที่เชิดหน้าชูตา โอ้อวดได้ไม่อายใคร แต่พี่ลองดูไปลั่วเจิงผู้นี้ ไม่เพียงวาจาร้ายกาจ ปากคอเราะร้าย นางยังไม่เห็นค่า คุณหนูเซินผู้นี้อยู่ในสายตา ตอนนี้นางยังไม่ได้แต่งเข้าตระกูลเซินก็จองหองถึงเพียงนี้แล้ว ในภายภาคหน้าหากแต่งเข้าจวนตระกูลเซินของพวกเราจริงๆ นางจะไม่ชูหางสูงเทียมฟ้าเลยหรือเซินชัยโหรเพิ่งกล่าววาจาอ่านเกรี้ยวกราดเดือดดาลนี้จบ ทุกคนก็ได้ยินเสียงปรบมือที่ดังกระจ่างชัด เมื่อมองตามเสียงไป ผู้ที่ดูความคลึกครื้นอยู่ด้านข้าง ซ้ำยังปรบมือช่วยส่งเสริมบรรยากาศสนุกสนาน กลับเป็นคนที่ทุกคนคิดไม่ถึง องค์ชายเก้าเจ้าจริง การปรากฏตัวของคนผู้นี้ไม่เพียงทำให้พี่น้องตระกูลเซินกับไปลั่วฉิงตั้งรับไม่ทัน กระทั่งไปลั่วเจิงที่กลั้นหัวเราะจนแทบทนไม่ไหว ก็ยังตกใจจนสะดุ้งกับการปรากฏตัวของเจ้าจริง นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่สามของปีใหม่ นางที่กลับไปถึงจวนโหก็เป็นกังวลอย่างจริงจังอยู่พักหนึ่ง แต่กังวลไปกังวลมาก็ไม่เห็นอีกฝ่ายมีความเคลื่อนไหวอะไรเสียที หลายวันผ่านไป นางจึงแทบลืมบุคคลผู้นี้ไปแล้ว นึกไม่ถึงว่าหลบซ้ายหลีกขวา นางกลับได้พบคู่ปรับอันดับหนึ่งของนางอีกครั้งที่จวนกัวกงเสียได้ ดูจากรอยยิ้มชั่วร้ายที่เผยออกมาของเจ้าจริง ราวกับเขามองเหตุการณ์อยู่ด้านข้างมานานแล้ว คนที่ได้สติก่อนใครกลับเป็นเซินชัยโหร ตอนที่นางเห็นกับตาว่าองค์ชายเก้ามาปรากฏตัวอยู่ในจวนของตน พลันเผยรอยยิ้มขัดเขิน กล่าวอย่างเอียงอายว่า องค์ชายเก้าเสด็จมาได้อย่างไรกันเพคะ องค์ชายเจ้าจริงทรงมองข้ามสีหน้าหลงไหลได้ปลื้มของเซินชัยโหรไปทันที แล้วก้าวเท้าอย่างสง่างามไปหยุดยืนตรงหน้าไปลั่วเจิง ยิ้มหยอกล้อว่า
พูดตูดม้าน้อย ปากของเจ้าร้ายกาจมากไม่ใช่หรือ ทำไมวันนี้จึงปล่อยให้สุนัขบ้าตัวหนึ่งกัดได้เล่า
แม้แต่พระองค์ยังรับสั่งว่าสิ่งที่กัดหม่อมฉันเป็นสุนัขบ้าตัวหนึ่ง หากหม่อมฉันกัดตอบจะไม่เป็นการพิสูจน์ว่าหม่อมฉันเป็นสุนัขบ้าเช่นเดียวกับนางหรือเพคะ
อืม คำพูดนี้พอมีเหตุผลอยู่บ้าง
เซินชัยโหรที่ถูกทั้งสองคนมองว่าเป็นสุนัขบ้าโมโหจนหน้าซีดขาว ถึงแม้อยากด่าไปลั่วเจิงเป็นอย่างยิ่ง แต่องค์ชายเก้าอยู่ตรงนี้ด้วย นางจึงไม่กล้าอาละวาดต่อหน้าอีกฝ่าย อีกอย่างองค์ชายเก้าเป็นตัวเลือกสามีที่ดีที่สุดและต้องใจนางที่สุด หากนางทำให้สามีผู้นี้ตกใจ เพราะไปลั่วเจิงเพียงคนเดียว ไม่เท่ากับสูญเสียใหญ่หลวง เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยหรอกหรือ ดังนั้นต่อให้เซินชัยโรอยากสับไปลั่วเจิงเป็นหมื่นชิ้น แต่ต่อหน้าองค์ชายเก้าก็จำต้องวางตัวให้ดูอ่อนหวานดุจเด็กสาวผู้บอบบาง แซงทำท่าเขินอายเอ่ยว่า องค์ชายเก้า พระองค์อย่าทรงเข้าพระทัยผิด ความจริงหม่อมฉันไม่ได้ทะเลาะกับว่าที่พี่สะใภ้ของหม่อมฉัน เมื่อครู่ทุกคนเพียงแค่ล้อกันเล่นเท่านั้น ความสัมพันธ์ของพวกเราเซินไปสองตระกูลเข้ากันได้ดีมาตลอด อีกทั้งสองตระกูลก็ไปมาหาสู่กันเสมอ ยามปกติที่พวกเราอยู่ด้วยกันก็มักจะหัวเราะด่าทอกันเช่นนี้เพคะ ทว่าที่องค์ชายเก้าเสด็จมาจวนตระกูลเซินในวันนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกคาดไม่ถึงอย่างยิ่ง ความจริงหม่อมฉันอยากกราบทูลพระองค์มาตลอด ครั้งก่อนที่ตำหนักเจ้าหยาง หม่อมฉันต้องขอบพระทัยองค์ชายเก้าที่ทรงยื่นมือเข้าช่วยเหลือ หาไม่หม่อมฉันคงตกใจตาย เพราะงูตัวนั้นเป็นแน่ เซินชัยโรกำลังแสดงความรู้สึกมากมายอยู่ด้านนี้ แต่ดวงตาของเจ้าจริงคล้ายมองไม่เห็นการดำรงอยู่ของนาง ไม่ว่าเซินชัยโรจะชะไม้ชายตา โอ้อวดตนเองอย่างไร สายตาขององค์ชายเก้าที่สวมชุดผ้าปักลายงดงามตลอดทั้งร่าง ก็ยังหยุดอยู่ที่ใบหน้าของไปลั่วเจิงประเดี๋ยวถามนั่นประเดี๋ยวถามนี่อยู่ตลอด ส่วนเซินชัยโรไม่ว่านางจะแสดงท่าทางที่คิดว่าเย้ายวนมีเสน่ห์มากเพียงไร ตลอดจนนางพูดกับองค์ชายเก้าเรื่องอะไรบ้างนั้น เขาไม่ได้สนใจฟังแม้แต่ประโยคเดียว เซินชัยโรเห็นอีกฝ่ายไม่ยอมสนใจตนเองเสียที จึงโกรธจนดวงหน้าเล็กซีดขาว ทำท่าทางขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน สุดท้ายนางจึงเบะปากอย่างไม่ยอมแพ้ เดินมาหยุดอยู่ข้างกายเจ้าจริง เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นเล็กน้อย กล่าวอย่างไม่ย่อท้อว่า องค์ชายเก้า พระองค์ได้ยินที่หม่อมฉันพูดหรือไม่ หม่อมฉันทูลว่าครั้งก่อนที่ตำหนักเจ้าหยาง โชคดีเพียงใดที่พระองค์ทรงยื่นมือมาช่วยหม่อมฉันได้ทันเวลา เจ้าจิ่งที่กำลังพูดคุยกับไปลั่วเจิง เลื่อนสายตาไปทางเซินชัยโหรในที่สุด เพียงแต่อารมณ์ของเขาดูไม่ค่อยดีสักเท่าใด เมื่อเห็นเซินชัยโหรเกาะติดเหมือนปลิง บนใบหน้าที่เดิมทีมีรอยยิ้ม พลันถูกความขุ่นมัวเข้าแทนที่ ปลายตามองอีกฝ่ายอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง แล้วใช้น้ำเสียงที่ไร้ซึ่งความอบอุ่นใดๆกล่าวว่า
เจ้าเป็นใคร
เซินไฉโหรวคิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายไม่เอ่ยวาจาก็แล้วไป แต่พอเอ่ยออกมากลับถามว่าตนเป็นใครเสียได้ ไปลั่วเจิงก็เส้นตื้นเหลือเกิน เห็นเจ้าจิ่งมาถึงก็ลงมือกับเซินไฉโหรวจนอีกฝ่ายรับมือไม่ทัน นางจึงกลั้นไม่อยู่ หัวเราะพรืดออกมา การหัวเราะครั้งนี้คล้ายไม่สำคัญ แต่ทำให้เซินไฉโหรวโมโหจนตัวสั่นทันที ขณะที่คุณหนูสามที่สมองมีปัญหากำลังจะสะกดไฟโทสะในใจเอาไว้ไม่อยู่ จวนเจียนจะด่าเปิงใส่ไปลั่วเจิงอยู่รอมร่อ เซินกูเฉินที่ได้สติกลับมา ก็ไอแรงๆทีหนึ่ง เรียกสติน้องสาวที่โง่เขลาของตนกลับมาได้ทันเวลา นางเด็กโง่นี่ไม่คิดเลยหรือว่าองค์ชายเก้าเป็นใครมาจากไหน ผู้ใดที่มีดวงตาล้วนดูออก ในภายภาคหน้าเขาต้องได้เป็นฮ่องเต้แน่นอน ส่วนเจ้าเป็นแค่คุณหนูจวนกัวกงคนหนึ่งเท่านั้น ต่อให้ใจกล้าเหิมเกริมเพียงไร ยังกล้าวางอำนาจบาตรใหญ่ต่อหน้าฮ่องเต้ในอนาคตอีกหรือ เซินไฉโหรวถูกพี่ชายของนางส่งเสียงเตือนได้ทันเวลา เวลานี้จึงตระหนักได้ว่าตนเองเกือบก่อหายนะครั้งใหญ่ ถึงแม้ในใจยังโมโหไม่น้อย แต่สุดท้ายสติสัมปชัญญะก็เอาชนะความรู้สึกได้ จึงไม่ได้อาละวาดต่อไป เซินกูเฉินที่ระงับโทสะของน้องสาวลงได้สำเร็จ คราวนี้ถึงย้ายสายตาไป ใช้น้ำเสียงยำเกรง อีกทั้งเคารพนอบน้อม เอ่ยกับเจ้าจิ่งว่า
น้องสาวของกระหม่อมผู้นี้ถูกคนในบ้านตามใจจนเคยตัวมาตั้งแต่เด็กจึงลืมฐานะของตนไปชั่วขณะทำนิสัยเอาแต่ใจงองแงเป็นเด็กหากล่วงเกินองค์ชายเก้าเข้าขอองค์ชายเก้าโปรดอย่าได้ถือสา
เจ้าจิ่งแค่นเสียงทีนึง
ตามหลักแล้วจวนกัวก้องนับว่าเป็นตระกูลใหญ่ในแคว้นต้าฉีไฉนจึงเลี้ยงดูบุตรสาวออกมาอารมณ์ร้ายยิ่งกว่าแม่เสือเสียอีกองค์ชายเช่นข้าไม่ใช่คนใจคอคับแคบย่อมไม่เห็นคนบ้าที่ไร้สมองอยู่ในสายตาทว่าหากว่าวันหน้าสตรีจวนตระกูลเสินของเจ้าไม่อยากแต่งไม่ออกก็ต้องอบรมสั่งสอนให้เข้มงวดเสียตั้งแต่ตอนนี้จะได้ไม่ทำให้จวนกัวก้องต้องอับอายขายหน้าผู้อื่น
คำพูดนี้ของเจ้าจริงเรียกได้ว่าทั้งโหดร้ายทั้งเจ็บแสบและไม่มีเยื่อใยแม้แต่น้อยใช่ว่าเจ้าจิ่งจงใจหาเรื่องให้คุณหนูตระกูลเซินไม่มีความสุขแต่เพราะคนผู้นี้ปากร้ายมาแต่กำเนิดอย่าว่าแต่เซินชัยโหร คุณหนูแห่งจวนกัวกงผู้นี้เลย ต่อให้เป็นฮ่องเต้และฮองเฮา นานทีปีหนถึงจะได้ยินโอรสกล่าววาจาน่าฟังสักสองสามประโยค แม้กระทั่งฮ่องเต้และฮองเฮายังไม่ไว้หน้า แล้วเซินไฉโหรเป็นใครกันเล่า ถูกองค์ชายเก้าเหน็บแนมและเสียดสีต่อหน้าผู้คนมากมายเพียงนี้ นางจึงรู้สึกอยากร้องไห้โฮออกมา ให้รู้แล้วรู้รอด แต่นางรู้ว่าหากนางร้องไห้จนไร้เสียง ไม่เพียงเสียหน้า ยังทำให้คนรอบข้างที่ได้เห็น เอาไปหัวเราะขบขันอีกด้วย นางไม่อยากให้ไปลั่วเจิง นางเด็กสมควรตายนั่น ได้เห็นหน้าตาตอนที่น่าสมเพชที่สุดของนางทั้งที่เซินกูเฉินรู้ดีแก่ใจว่าคำพูดตำหนิขององค์ชายเก้าไม่น่าฟังเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ทำได้เพียงผงกศีรษะด้วยความเคารพนอบน้อม อีกทั้งรับรองว่าจะนำความคิดเห็นขององค์ชายเก้าไปถ่ายทอดให้ฮูหยินผู้เฒ่าเซินและท่านพ่อท่านแม่ทราบ ให้พวกท่านอบรมสั่งสอนน้องสาวที่ไม่รู้ความคนนี้อย่างเข้มงวดยิ่งขึ้น องค์ชายเจ้าจริงทรงมองเซินกูเฉินด้วยสายตาที่ล้ำลึกแวบหนึ่ง ตรัสด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มว่า
เจ้าก็คือคุณชายรองเซินหรือ คือกระหม่อมพะยะค่ะ
ได้ยินดังนี้ในดวงตาของเจ้าจริงจึงฉายแววลุ่มลึกขึ้นอีกหลายส่วน
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่าเซินแห่งจวนกัวกง ข้ารับพระราชสวนีจากฮองเฮานำของขวัญมาอวยพรฮูหยินผู้เฒ่า ขอบพระทัยองค์ชายเก้า ข้าได้มอบของขวัญอวยพรแล้ว ตอนนี้ข้ามีเรื่องส่วนตัวต้องการพูดคุยกับคุณหนูรองไปเพียงลำพัง ไม่ทราบว่าทุกคนจะออกไปก่อน มอบสถานที่นี้ให้ข้ากับคุณหนูรองไปได้หรือไม่
ถึงแม้น้ำเสียงขณะกล่าววาจาของเจ้าจริงจะเจือด้วยความเกรงใจ แต่การเอ่ยคำขอเช่นนี้ต่อหน้าว่าที่สามีกับน้องสามีในอนาคตของไปลั่วเจิง รวมถึงพี่สาวของเจ้าตัว ไม่ว่าใครได้ฟัง ต่างก็รู้สึกว่าออกจะเกินไปหน่อย สีหน้าของเซินกูเฉินพลันเปลี่ยนเป็นย่ำแย่เล็กน้อย แต่ผู้ที่เอ่ยปากร้องขอคือองค์ชายเก้าต่อให้ในใจไม่พอใจเพียงไร ก็ไม่กล้าเอ่ยคำว่าไม่ได้ออกมาเด็ดขาด เซินไฉโหรขยุ่มเสื้อด้านหน้าโดยแรง ในใจนึกชิงชัง แท้จริงไปลั่วเจิงมีดีตรงไหนกัน เหตุใดนางจึงโชคดีเพียงนั้น สามารถดึงดูดความสนใจขององค์ชายเก้าได้ มีเพียงความคิดของไปลั่วฉิงที่ว่องไวที่สุด ถึงแม้นางจะรู้สึกริษยาเป็นอย่างยิ่งที่องค์ชายเก้ามีฐานะไม่ธรรมดาผู้นี้มาสนใจน้องสาวที่ตนเกลียดชัง แต่ทว่า หากไปลั่วเจิงมีความสัมพันธ์อันใดกับองค์ชายเก้าจริง ก็หมายความว่าระยะห่างระหว่างตนกับคุณชายรองเซินจะเข้าใกล้กันอีกก้าวไม่ใช่หรือ หลังจากทุกคนจากไปจากสถานที่แห่งนี้ด้วยความคิดที่แตกต่างกันไปแล้ว ศาลาหลังเล็กที่ไม่สะดุดตาของจวนตระกูลเซินก็สงบลงในที่สุด
เดิมทีข้าไม่ได้สนใจจะมาร่วมงานฉลองวันคล้ายวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่าจวนกัวกง แต่ว่า
เจ้าจิ่งใช้นิ้วเชยคางนางขึ้น ดวงตาเปี่ยมด้วยแววหยอกล้อ
ได้ยินว่าคุณหนูของจวนโหก็มาด้วย ดังนั้นเจ้าคงเดาออกแล้วกระมัง ว่าวันนี้ข้ามาปรากฏตัวอยู่ที่นี่เพราะเหตุใด
ไปลั่วเจิงดันนิ้วของอีกฝ่ายออกเบาๆ กล่าวอย่างหงุดหงิดว่า คงไม่ได้มาทวงหนี้หม่อมฉันกระมัง อีกฝ่ายหัวเราะทีนึง
เจ้าเดาถูกแล้ว ดังที่กล่าวกันว่าติดหนี้ก็ต้องคืน นี่คือหลักการอันถูกต้องที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัยโบราณ
เช่นนั้น องค์ชายเก้าทรงคิดวิธีที่ทำให้หม่อมฉันเข้าวังไปเป็นผู้ติดตามของพระองค์ได้แล้วหรือเพคะ
วิธีข้าคิดได้แล้วทว่าเรียกเจ้าเข้าวังคงต้องรอไปอีกระยะหนึ่ง
ดูเขาพูดเช่นนี้ ราวกับว่านางอยากเข้าวังเสียเหลือเกิน
วันนี้ข้าใช้ข้ออ้างมามอบของขวัญวันคล้ายวันเกิดฮูหยินผู้เฒ่าเซินที่นี่ ก็เพราะอยากบอกเจ้าว่าจงเตรียมตัวเตรียมใจให้ดี อีกไม่นานข้าจะเรียกเจ้าเข้าวัง มีเรื่องให้เจ้าต้องอดทนแน่
เผชิญกับการข่มขู่ทีเล่นทีจริงขององค์ชายเก้า ไปลั่วเจิงจะร้องไห้ก็ไม่ใช่ จะหัวเราะก็ไม่เชิง หม่อมฉันขอทูลถามองค์ชายเก้า หม่อมฉันจำได้ว่าไม่เคยล่วงเกินพระองค์มาก่อน เหตุใดทุกครั้งที่พระองค์ทรงพบหม่อมฉัน ต้องทำให้หม่อมฉันลำบากด้วยเพคะ
ใครบอกว่าเจ้าไม่เคยล่วงเกินข้า เจ้าไม่เพียงล่วงเกินข้า อีกทั้งยังล่วงเกินเป็นอย่างมากด้วย
ไปลั่วเจิงอดเบิกตากว้างไม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อใดกัน ฉะไหนหม่อมฉันจึงจำไม่ได้แม้แต่น้อย เจ้าจิ่งแค่นเสียงหึทีนึง
เจ้ามีความลับอยู่ในกำมือข้า หลายวันนี้ข้าไม่ได้มาหาเจ้า เจ้าก็ไม่เข้าวังไปหาข้า ฮึ เจ้าคงคิดว่าข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้จริงๆกระมัง ทั้งที่ติดหนี้คนอื่นแท้ๆ ยังกินอิ่มนอนหลับ ท่าทางไร้ซึ่งความกระตือรือร้น เพียงจุดนี้เจ้าก็สมควรได้รับโทษแล้ว
ไปลั่วเจิงกำลังถูกคนตรงหน้าทำให้สติจะแตกอยู่รอมร่อ เขาเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปของแผ่นดินต้าฉีจริงหรือ ผู้ที่จะเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปมีความคิดเหมือนเด็กขนาดนี้เชียวหรือ องค์ชายเก้า เรื่องความลับของหม่อมฉัน หม่อมฉันรู้สึกว่าพระองค์อาจเข้าพระทัยผิดอยู่เล็กน้อย อย่าลืมสิเพคะ หากพระองค์ไม่อยากให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นจริง ก็ควรห้ามปรามหม่อมฉันตั้งแต่ตอนที่หม่อมฉันเพิ่งปรากฏตัว พระองค์ไม่ได้ห้ามปราม จึงอธิบายได้ว่าพระองค์ปล่อยให้เรื่องราวดำเนินไป หากพระองค์ประสงค์จะใช้เรื่องนี้มาข่มขู่หม่อมฉัน หม่อมฉันย่อมบอกแก่ผู้อื่นได้ว่าเราสองคนเป็นพวกเดียวกัน ไม่มีใครติดค้างใคร เจ้าจิ่งพลันหรี่ตาลง เอ่ยด้วยความไม่พอใจว่า
เจ้ากล้ามีเงื่อนไขกับข้าหรือ
ไปลั่วเจิงกล่าวอย่างไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย ทำไมหม่อมฉันจะไม่กล้า หม่อมฉันไม่ได้ทำเรื่องน่าละอายใจ กลับเป็นพระองค์เสียอีก เอาแต่รับสั่งจะให้หม่อมฉันเป็นผู้ติดตามของพระองค์ นั่นคือการบีบบังคับคน จงใจทรมานผู้อื่นอย่างแท้จริง เจ้าจิ่งมองนางอย่างจริงจังแวบหนึ่ง เอ่ยด้วยความสนใจว่า
เจ้าอายุยังน้อย แต่วาจากลับร้ายกาจยิ่งนัก
มิกล้า หม่อมฉันเพียงกล่าวไปตามเนื้อผ้า อธิบายเหตุผลกับพระองค์เท่านั้น
ฮึ เรื่องที่ข้าตัดสินใจ ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะกล่าวเหตุผลส่งๆออกมาไม่กี่คำก็ล้มเลิกได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ